ปุ่มหมุนเวียนอากาศในรถจำเป็นต้องเปิดไว้ตลอดเวลาจริงไหม วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเคครับ จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยวิธีและเทคนิคง่ายๆนะครับ ปุ่มหมุนเวียนอากาศในรถจำเป็นต้องเปิดไว้ตลอดเวลาจริงไหม ช่างเคขอตอบว่าจริงครับ โดยปกติจะต้องเปิดให้ไฟที่สวิตช์ติดตลอดเวลาเพื่อไม่ให้อากาศภายนอกเข้ามาภายในรถ โดยอากาศภายในห้องโดยสารจะหมุนเวียนอยู่เฉพาะภายในรถเท่านั้นทำให้ระบบแอร์สามารถควบคุมอุณหภูมิ หรือทำความเย็นภายในห้องโดยสารได้ครับ แต่ถ้าเราไม่เปิดสวิตช์ให้ไฟหมุนเวียนอากาศภายในรถติด จะทำให้อากาศภายนอกเข้ามาภายในรถครับ อาจส่งผลให้มีกลิ่นท่อไอเสีย หรือกลิ่นไม่พึงประสงค์เข้ามาในรถ ในกรณีที่อุณหภูมิภายนอกสูงกว่าภายในรถ จะทำให้แอร์ทำงานหนักขึ้น หรือทำให้แอร์ไม่เย็น และทำให้กินน้ำมันเชื้อเพลิงตามมาด้วยครับ แต่ในกรณีที่มีการขับรถเดินทางไกลนานๆ ควรกดเปิดสลับกับปิดปุ่มหมุนเวียนอากาศภายในรถบ้าง เป็นการเปิดเอาอากาศจากภายนอกเข้ามาในรถ เพื่อช่วยเพิ่มปริมาณออกซิเจนเข้ามาภายในรถ จะช่วยให้รู้สึกสดชื่น ไม่ง่วงนอนหรืออ่อนเพลียครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับ กับสาระความรู้ที่นำมาฝากกันในวันนี้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเราได้ในทุกช่องทางด้วยนะครับ นึกถึง Toyota นึกถึง K.Motors สวัสดีครับ